สวัสดีครับผมวัดฟอร์นะจาก Channel วัดฟอร์ด Raptor นะวันนี้นะครับ เป็นงานแก้ Raptor นะครับสีเทา ใหม่ล่าสุดเลยลูกค้าออกมาได้ ไม่น่าจะถึง7วันนะ ไปปาดซุ้มมานะครับ ปาดซุ้มแต่ว่าไม่จบฮะ <coughs> ไม่จบเพราะว่า ล้อมันสเปคล้อ22นิ้วนะครับกว้าง 14นะ แต่ว่ายางมันค่อนข้าง เล็กนะ แต่ทีนี้ด้วยความกว้างของล้อเนี่ยมันทำให้ มันติดซุ้มล้อนะครับ ติดซุ้มล้อนะ ก็ จะประมาณนี้เนี่ยคือช่องว่างมันค่อนข้างแคบนะฮะแล้วก็งานปาดเนี่ย โบเลยฮะ ถ้าเทียบ ความยาวก็ คืบเลยเป็นคืบเลยนะ ถ้าระยะนี้นะฮะขับติดแน่นอนเพราะว่า เวลาเรา ขึ้นไปนั่งนะครับนั่งเต็มรถเนี่ยมัน ระยะประมาณสัก2 เซนเนี่ย ไม่พอนะ ไม่พอในการ rebound นะครับแล้วก็หมุดนี่ถูกรื้อแบบ หลุดหมดเลยครับ หมุดคือหมุดมันถอนหมดเลยนะฮะเนี่ย ขณะเอามือดึงยังหลุดเลยนะปกติหมุดพวกนี้ มันจะ หลุดยากนะครับ เป็นพุก หมุดมีกี่ตัวก็หลุดหมดเลยนะ <coughs> ข้างหลังด้วยข้างหลังก็ถอนหมุดออก เนี่ย หลุดลุ่ยนะ เดี๋ยวผมลองหาพวงมาลัยกลับมา นี่ฮะ ข้างหน้าก็ประมาณนี้ ค่อนข้างจะเบียดแหละ ถ้ามีน้ำหนักกดลงนะครับรถมันก็จะถูกกดลงมานะ ตรงนี้มันก็จะชนเหลี่ยมนะ แล้วก็ตรงนี้รอยปาด <coughs> ค่าเสียหายก็อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับคิ้วล้อมีคิ้วล้อนะครับเบิกมาใหม่แล้วก็ ตัวเนี้ยแผ่นกัน แผ่นซุ้มล้อเนี่ยปกติมันต้องยาวมาถึงข้างในนี่นะครับ เนี่ย ฝ่ามือครับ หายไป2ฝ่ามือนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นชุดแก้มนะครับ เป็นคอมโพสิตนะเป็นแก้มคอมโพสิตราคาเบิกศูนย์เนี่ย ข้างละ 27,000 นะตัวนี้ข้างละ 27,000 นะคิ้วล้อนะครับถูกปาด หมดถอนหมดเกลี้ยง ตอนนี้ยังไม่ได้รื้อนะครับข้างในน่าจะ ใส่ก้อนยก บางๆนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับทรงเมกานะฮะ กำลังฮิตนะฮะคนก็เลยแบบ อยากทำทรงนี้นะฮะ <coughs> แต่ว่า เนี่ยต้องดูเลยนะครับว่าร้าน เขาทำงานแบบไหนให้นะครับตัวนี้ นะครับนี่ ค่อนข้างเบียดนะครับ เวลาไปยูเทิร์นอะไรพวกนี้มัน จะลูดนะครับตัวนี้กันชนมันก็ร่วงลงมาแล้ว เนี่ย ปกติกันชนมันจะชิด มันจะมีช่องว่างประมาณนี้ นิ้วสอดได้นะครับแต่ตัวนี้ กันชนล่นลงมา เดี๋ยว เราจะต้องรื้อนะครับเบิกของก่อนก็รื้อใส่ใหม่นะครับ ก็แก้ในส่วนที่เราจะแก้ได้นะครับ เนี่ย มันก็จะแก้ได้ประมาณหนึ่งนะไม่ได้แบบว่า เราก็พยายามเก็บให้งานให้ดีที่สุดนะแต่ว่าเราจริงๆเราไม่ได้รับแก้นะครับ เพราะว่ามัน เกิดความเสียหายกับรถเยอะเราไม่อยากไปแตะนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็นอุทาหรณ์ไว้นะแล้วก็ เดี๋ยวถ้าแก้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ ตัดคลิปนะครับตัดต่อเข้ามานะครับ ให้ชมนะครับแล้วก็ ร้านนี้ เอารูปรถผมไป ลงโซเชียลนะครับ แต่ว่า คือ เราไม่ได้ทำจากที่นั่นนะฮะก็ โอเค มันมีเรื่องลิขสิทธิ์ของรูปภาพนะครับก็ไม่ว่ากันนะเดี๋ยว จัดให้นะครับเดี๋ยว ขออนุญาต เอารถไป แก้งานก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวกลับมาให้ชมใหม่นะครับโอเคฮะ ไว้ชมกันต่อนะสวัสดีครับ พบกันอีกรอบหนึ่งก็หลังจาก คันนี้นะครับไปปาดซุ้มมาแล้ว มันเสียหายนะฮะ อันนี้ก็ผ่านไปหลายวันอยู่ นะครับ เนื่องจากว่ารอ part นะครับ นี่นะ ก็คือตอนนี้ รอกำมะหยี่ข้างหนึ่งแต่มันเสร็จข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้ดูนะ กำมะหยี่น่าจะมาวันนี้แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าก็เอารถไปเลย คันนี้ เป็นล้อนะครับล้อฮอตไท ลาย H117 มั้งตัวนี้ ขอบ22นะ22 -44 22 คูณ 12 -44 นะเนี่ยล้นประมาณ4นิ้วนะครับอันนี้ หลังจากที่ ปาดซุ้มล้อมานะครับ จากร้านแถวไหนไม่รู้นะฮะ โอเค ทีนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนตัวกำมะหยี่ใหม่เลยเบิกศูนย์นะครับ ซึ่งมันติด back order นะครับหาค่อนข้างยาก อันนี้ก็เป็นงานที่เราเก็บ เรียบร้อยนะฮะเนี่ย ก็เอาหมุดมาไล่ติดเหมือนเดิมแล้วก็ ตัวนี้ ตัว ที่เป็นแก้มมันนะมันเสียหายนะครับ เราก็ <coughs> ดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงซุ้มล้อนะฮะเนี่ยใส่ ติดกันโคลนไว้เหมือนเดิมนะฮะ หลังจากตอนนั้นมันหายไปประมาณนี้นะฮะ ประมาณน็อตตัวเนี้ย ประมาณคืบมือ เนี่ยฮะ ก็อันนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะฮะ หล่อเฟี้ยวนะครับเลี้ยวได้ปกตินะฮะ อันนี้คือปาดลึกเลยนะครับเพราะว่าล้อมันค่อนข้าง กว้างนะครับ ล้อ22 นิ้วนะยาง33เอง ยาง33ก็ถือว่าเล็กนะ อันนี้ที่ปาดไว้นะก็คือ ใส่35ได้เลยนะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้งานเรา ถ้าใครที่ติดตามดูบ่อยๆก็จะเห็นนะครับงานปาดซุ้มไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนที่ยากก็คือตรงนี้การทำซุ้มนะฮะแต่งซุ้มให้มัน ดูเหมือนรถปกติขับขี่ได้ เลี้ยวได้ 100% นะครับไม่ไปติดตามยูเทิร์นนะครับถอยหลัง เวลาคนนั่งเต็มคันรถเนี่ยก็ เลี้ยวไม่ได้ก็มีนะอันนี้คือ 100% นะฮะ ส่งงานนะ ส่วนเรื่องการขับขี่ก็ต้องไปตั้งศูนย์ตั้งอะไรเอานะครับ ถ้าทำกับเราก็คือจบนะทำจบตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ ขับดีเหมือนปกติเลยครับโอเคก็ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ